หลนปลาร้าปลาดุกจ้าก่อนอื่นเลย เราเอาน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าแล้วก็ตัวปลาร้าไปต้มแล้วก็มากรองนะคะ กรองเสร็จแล้วเราก็เอามาต้มต่อนะคะ ให้น้ำเดือดนะคะ มาใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็กระชายเพื่อดับกลิ่นคาวของปลาร้านะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะหม้อเดือดๆแล้วนะคะ แล้วก็ใส่หอมแดงที่เราบุบไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ปลาดุกนี้เราก็ทำความสะอาดมาแล้วนะคะ เราต้มมาแล้วน้ำหนึ่งค่ะ ล้างเอาเมือกมันออกนะคะ แล้วก็ต้มเพื่อไม่ให้คาวนะคะ นี่ค่ะ สาวไก่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาใส่ปลาดุกกันนะคะ รอน้ำเดือดๆก่อนนะจ๊ะ นี่ค่ะ น้ำเดือดแล้วใส่ปลาดุกที่เราต้มมาแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ กลิ่นหอมยั่วๆเลยนะกลิ่นปลาร้าเนาะ เราไม่ต้องไปปรุงอะไรมากมายค่ะ เพราะว่ากลิ่นปลาร้าเรา หอมอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะ พอน้ำเดือดๆต่อแล้วก็ใส่พริกแดงที่เราบุบไว้นะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมนะคะ นี่ค่ะมาใส่เลยนะจ๊ะ เป็นไงคะ หน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆ ตอนเย็นมีอะไรทานข้าวกันหรือยังคะ มาจ้า มาทานหลนปลาร้าด้วยกันนะคะ